สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูการฉีดยาฆ่าหญ้าไร่อ้อยครับ ก็กำลังเริ่มกันเลย เป็นคูโบต้า B Series ครับ เข้าร่องอ้อย เดี๋ยว FarmerBoy สอบถามแกก่อน ครับผมนี่ก็เป็น อ่า เป็นรถฉีดพ่นยา ก็บอกตรงๆว่าอันตรายนะครับ ก็ขยับหลบไกลๆก่อน เอฟเฟกต์เหรอครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไล่ข้างๆอะไรเนี่ย โดนยาฆ่าหญ้า เห็นไหมครับ ฉีดออกจากตูดรถ ใช้ไอ้เพลา พี ที โอ มาขับปั๊ม ผ่านสายพานมาขับปั๊มฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ปล่อยฉีดสเปรย์ใส่หญ้าในร่องครับ ก็เอฟเฟกต์ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ก็คือ เห็นไหมครับ อันนี้บ้านของ FarmerBoy เอง ปีก่อนเนี้ยครับ ก็คือมาฉีดพ่นแบบนี้แล้วครับ แล้วลมอ่ะครับ เห็นไหมครับ ลมมันจะไปทางบ้าน FarmerBoy ก็พืชผักสวนครัวของ FarmerBoy ครับ ก็โดนยาฆ่าหญ้าก็ได้รับความเสียหายหมดเลยครับ ก็ต้องใช้คำว่าไง ต้อง เอ่อ มี มีเรื่องกันนะครับ ก็ปีนี้ FarmerBoy ก็เลยต้องเนี่ยครับ มาเฝ้าดู ต้องมาถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยครับ ต้องมีหลักฐานนะครับ ก็เดี๋ยว FarmerBoy รอคุยกับเฒ่าแก่เขาก่อน ปัญหาก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราอะออร์แกนิก เราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีก็จริงครับ ผักเราไม่มีสารเคมี แต่เนี่ยครับ รอบข้างทำแบบนี้เราก็ เราก็มีปัญหาครับ เราก็เสียหาย แล้วก็ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ คือตัวรุนแรงตัวอันตรายเลยครับ แล้วเราก็อยู่ใต้ลมด้วย ก็ไม่รู้จะว่าไงครับ ก็คือเรามาอยู่ในสภาพแบบนี้เราก็ ก็พยายามจะหลีกเลี่ยงแล้ว แต่เขาก็ยังแบบมาทำให้เราได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว FarmerBoy รอคุยกับทางเฒ่าแก่เขาอีกที เนี่ยครับ ก็ทั้งแถบก็มีแต่ไร่อ้อยอะครับ เพราะว่าแถวนี้มัน ใกล้โรงน้ำตาล ก็ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ ครับผม ก็ นี่ ฉีดพ่นมา ใกล้จะถึง ตรง สุด ไร่อ้อยละ เดี๋ยวพามาดูครับ คูโบต้า B Series ครับ หน้าแคบเพื่อที่จะเข้าร่องอ้อยโดยเฉพาะ ก็กำลังฉีดพ่นยา อ้อยครับ ยาฆ่าหญ้า ก็เดี๋ยว FarmerBoy ไปคุยกับ ทาง เฒ่าแก่เขากันครับ ครับผมกับ FarmerBoy ก็ คุยคร่าวๆไว้แล้วว่ามัน จะมีเอฟเฟกต์กับ ทางผัก ของเรา ก็น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรกัน เพราะว่า ก็นั่นนะครับ ดูการสเปรย์ คือ มัน ขนาดยืนอยู่นี้ยังเหม็นเลยครับ อันนี้เป็นยาดูดซึมนะครับ ทางเฒ่าแก่เขาก็บอกว่าเดี๋ยว ไปสักห้าหกล่องนั้นก็ใกล้ๆเขตแดนก็จะใช้ยาเผาไหม้ แต่ก็ไม่รู้จะยังไงครับ เดี๋ยวคอยดูเอฟเฟกต์อีกที ก็ ฝาก เอ่อ ก็ถ้าใครมี แนวคิดดีๆ ข้อเสนอดีๆ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ก็ไม่อยาก นะครับ ไม่อยากมีปัญหา แต่ก็ <laughs> ผักเราก็ กลัวว่าจะเสียหายครับ อันตรายต่อ ผู้บริโภค อันตรายต่อสุขภาพเราด้วย ก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ มีข้อสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ก็ ลากันไปครับ สวัสดีครับ